สวัสดีครับ อยู่กับไทยวูดนะครับ คลิปนี้พาท่านชมบานประตู ไม้สักติดตั้งกระจกนิรภัยกันนะครับ เป็นกระจกนิรภัยแบบครึ่งวงกลมสำหรับบานคู่ประกบนะครับ ภายในกระจกนิรภัยชั้นกลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลวดทองเหลือง ดัดลาย ตกแต่งด้วยกระจกเจียปีและกระจกผิวส้มนะครับ กรอบรอบกระจกแกะลายประแจจีนทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนแกะมังกรหันหน้าเข้าหากัน อันนี้จะเป็นรายละเอียดของมังกรนะครับ ด้านล่างแกะหงส์หันหน้าเข้าหากัน เช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดของหงส์ก็จะสวยงามอ่อนช้อย รวมทั้งมีเมฆเพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ประตูสวยฮวงจุ้ยดีต้องไทยวูดครับ สวัสดีครับ